มันไม่ใช่วัยรุ่นแล้วท่านผู้ชมนั่นคือผู้ใหญ่แล้วก็มีการ ระบำนะฮะแล้วก็มีการบิดนะฮะอยู่ล้อมรอบซึ่งตอนนี้นะซูเรต้าเนี่ยดูเป็นผู้ใหญ่มากๆแต่พอมาเห็นซูเรต้าในเพลงปิดผมรู้สึกว่าซูเรต้าเนี่ยดูโตเป็นผู้ใหญ่นะฮะเมื่อปล่อยผมมาแล้วอันนี้ผมก็คงคิดไปเองละมั้งตอนนี้นะครับเหมือนมีการบอกเป็นนัยๆว่าเอรันหมายเลข5พื้นเพเขาอาจจะเป็นชาวเอิร์ธเทียนก็ได้และตอนนี้เอรันหมายเลข5ก็อยู่โรงเรียนที่มีทั้งโซฟีและโนเรอานี่มันตัวอันตราย3ตัวอยู่ด้วยกันนะเนี่ย สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง TPG กับผมคุณอานนท์และวันนี้เรามาอยู่กับ Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury episode ที่ 13 หรือซีซั่น2 episode ที่ 1 นั่นแหละเราก็ต่างรอนะเพราะว่าใน episode ที่ 12เนี่ยบอกได้เลยว่าทำไว้เดือดเหลือเกินเราเองนะก็อยากรู้ว่าในส่วนของ part ต่อไปนะเป็นเนื้อเรื่องช่วงต่อไปเหตุการณ์จากตอนที่ 12 จะมีผลกระทบอะไรกับตัวละครบ้างเอาเข้าจริงเนี่ยมันค่อนข้างจะผิดคาดกับผมพอสมควรหรืออาจเป็นเพราะผมเนี่ยไม่ทันได้นึกถึงตัวละครอื่นๆที่นอกเหนือจากตัวละครเอกอย่างซูเลต้าผมมัวแต่ไปโฟกัสเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างซูเลต้ากับมิโอริเน่มากเกินไปจนลืมไปว่าเหตุการณ์ก่อนที่ซูเลต้าจะเดินทางไปที่แพนเควต้ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเปิดมาด้วยตอนที่ซูเลต้านะฮะจะต้องทำการดวลอย่างต่อเนื่องเนื่องจากมีสารท้าดวลนะฮะจากนักเรียนจำนวนมากนะที่ต้องการจะล้มตัวซูเลต้าแต่ว่าด้วย Aerial REBUILD นะฮะที่แข็งแกร่งกว่าเดิมก็ทำให้ตัวละครพวกนั้นนะครับกลายเป็นกี้ประกอบฉากไปเลยไม่มีใครทำอะไรซูเลต้าได้เลยท่านผู้ชม คือหรือหุ่นมันโหดเกินไปก็ไม่รู้นะการโจมตีถูกสะท้อนได้แล้วก็ไม่มีใครที่จะสามารถหนีความเร็วจากการบิดของ Aerial ได้เลยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต่อให้เป็นการดวลต่อเนื่องก็ผ่านไปได้ด้วยดีซูเลต้าในตอนนี้นะครับหลังจากเหตุการณ์ที่แพนเควต้าตอนนี้ซูเลต้าก็อยู่คนเดียวนะฮะเนื่องจากมิโอริเน่เนี่ยไม่ได้มาด้วยนะตอนนี้มิโอริเน่ยังถูกน่าจะเป็นถูกกักกันตัวอยู่แล้วมั้งซูเลต้านะฮะตอนนี้ทำหน้าที่เป็น holder นะแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นผู้นำของกลุ่มแล้วก็ว่าได้แทนมิโอริเน่นะครับดูจะมีความเป็นภาวะผู้นำจะมีมากขึ้นคอยให้กำลังใจเพื่อนๆแล้วก็คอยที่จะสอดส่องว่าใครเนี่ยมีสภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าซูเลต้าเนี่ยดูจะมีความเป็นพระเอกมากกว่าในช่วงที่ผ่านมาเยอะเลยแหละครับแต่ทว่านะไอ้ความพูดกระตุกกระตักแล้วก็ดูความไม่ค่อยมั่นใจเนี่ยก็ยังคงมีหลงเหลืออยู่นะฮะแต่ว่าก็น้อยลงมากแล้วนะครับซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นผลกระทบจากตอนเก่าๆล่าสุดนั่นแหละครับที่เกิดขึ้นโดยตรงกับซูเลต้าแต่ในด้านของตัวละครอื่นๆที่อยู่ในหอโลกส่วนมากจะเป็นอาการ panic แล้วก็เป็นอาการตกใจรู้สึกวิตกกังวลจากเหตุที่เกิดขึ้นใน episode ที่ 12 นั่นก็คือเหตุการณ์ในแคว้นเควต้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเหตุการณ์เนี่ยจะห่างจาก episode ที่ 12เนี่ยประมาณ 2 สัปดาห์ ในตัวละครทั้งหมดนะฮะมีแค่มิโอริเน่คนเดียวที่ยังถูกกักตัวไว้ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ถูกปล่อยออกมาแล้วทางหอโลกตอนนี้ก็มีทั้งคนที่พอที่จะอยู่กับความเป็นจริงได้ คนที่ยังรู้สึก panic ยังรู้สึกตกใจอยู่กับตัวละครบางตัวที่ออกจะคิดมากเกินไปอย่างนิกะแล้วก็พี่มาตินที่เป็นหัวหน้าหอนั่นแหละ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าพี่มาตินนะครับเป็นคนที่เห็นว่านิกะเนี่ยมีการส่งสัญญาณไปบอกพวกกันดั้มของรุ่งอรุณแห่งโฟลว่าอย่าโจมตีใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยมาตินก็มีเรื่องที่คิดแล้วก็ไม่กล้าที่จะพูดออกไปเหมือนกัน แต่ในส่วนของ episode นี้ก็ได้พูดออกไปละ แล้วก็ไม่ได้บทสรุปอะไรจากนิกะนะครับ พักเรื่องหอโลกไว้ก่อน เดิมทีเนี่ยมันก็จะประมาณนี้แหละครับ ในฉากการดูของซูเลต้านะครับเราจะไม่เห็นเชดริกแล้วก็ลาวด้าที่เป็นผู้สืบทอดตระกูลใหญ่ นั่นก็เพราะว่าเชดริกเนี่ยจะต้องไปประชุมกับพ่อนะครับเพราะว่าเขาเหมือนเป็นเลขาคุณพ่อไปละ ส่วนลาวด้าเนี่ยน่าสนใจมากท่านผู้ชมลาวด้าให้น้องเขาเนี่ยมาเป็นสักขีพยานแทน เพราะตัวเขานะฮะตอนนี้เนี่ยสถานะของลาวด้ากลายเป็นผู้นำตระกูลเจเตริกแล้วครับ เนื่องจากคุณพ่อเสียชีวิต คุณพี่ก็หายสาบสูญแน่นอนครับตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับว่ากูเอลอยู่ไหน ซึ่งสถานการณ์ของลาวด้าเนี่ยก็ตึงเครียดมากๆครับ เนื่องจากลาวด้าเนี่ยโดนคณะคุณป้ากดดันนะว่าจะรับผิดชอบเรื่องนี้ยังไง เรื่องนี้ที่ว่าเนี่ยก็คือกลุ่มก่อการร้ายที่มีการโจมตีนะฮะได้มีการใช้ mobile suit น่าจะเป็น mobile suit รุ่นเก่านะของบริษัทเจตเริกนั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยตัวลาวด้าเนี่ยก็ต้องตัดสินใจแล้วครับว่าเขาจะแก้ไขผลที่ตามมากับเรื่องที่ต้องเรียกว่าเขาไม่ได้ก่อเลยก็ได้ เขาไม่ได้รู้เรื่องนี้เลยก็ได้ เขาจะแก้ไขมันได้ยังไงครับและตอนนี้นะก็ได้มีการเปิดเผยมาว่าโซฟีและโดเรอานะครับเข้ามาที่โรงเรียนโรงเรียนนี้ด้วยนะครับด้วยกลไกอะไรบางอย่างนะครับจากเจ้าชายมันจะเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างมาก เมื่อมีตัวละครที่เป็นสุดยอดผู้ก่อการร้ายที่เก่งมากๆ แล้วก็เป็นแม่มดอีกด้วย มีกันดั้มด้วยอยู่ในโรงเรียน ดูเหมือนว่านะครับตัวละครทุกตัวในเรื่องเนี่ยโดยเฉพาะฝั่งหอโลกเนี่ยดูจะไม่ปลอดภัยซะแล้ว แล้วก็ในส่วนของช่วงครึ่งหลังก็จะมีการพูดถึงพล็อตคลาสสิกของการ์ตูนแนวโรงเรียนนั่นก็คืองานเทศกาลซึ่งมันไม่ได้ไปโฟกัสเกี่ยวกับการออกบูธหรืออะไรขนาดนั้นนะฮะมันจะไปโฟกัสเกี่ยวกับการที่ตัวซูเลต้าเนี่ยพาโซฟีเนี่ยไปเที่ยวงานเทศกาลนะครับและโซฟีเนี่ยก็ได้ทำนู่นทำนี่นะฮะแน่นอนฮะนางเป็นนักรบนางเป็นทหารนะฮะนางเป็นคนที่เอาพูดกันตรงๆก็คือนางไม่เหมาะกับการเป็นนักเรียนนะครับนางเป็นคนที่เสพติดการใช้ความรุนแรงและเห็นว่าการใช้ความรุนแรงหรือการฆ่าแกงกันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เราจะเห็นว่าโซฟีเนี่ยทำอะไรหลายๆอย่างนะหนึ่งในนั้นก็คือการรู้สึกจะเป็นการขโมยฮาโล่นะขโมยฮาโล่มาด้วย แล้วก็มีการแกล้งแย่งกับข้าวของลุยจิด้วยนะเป็นอะไรที่สงสารน้องมากๆ ตัวละครอย่างโซฟีและโนเรอานะครับที่ได้มามีบทบาทในโรงเรียนเนี่ยก็เพราะว่าตัวละครเจ้าชายหรือเชตริกนั่นเองนะครับเชตริกเนี่ยน่าจะมีแผนที่ซับซ้อนกว่าเดิมเนื่องจากแผนในการสังหารตัวละครอย่างเดลลิงก็ เจ๊งไปเป็นท่านะครับเดลลิงเนี่ยรอดมาได้ถึงแม้ว่าจะอยู่ในสภาพโคม่าก็ตามแต่ก็ดูเหมือนว่าทางเจ้าชายเนี่ยจะมีแผนต่อไปซึ่งจะเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ที่เราเห็นในตอนนี้ก็คือการล้วงข้อมูลของบริษัทเพลย์โดยการเอาโซฟีและโนเรอาเข้ามาในโรงเรียนนั่นเองในตอนสุดท้ายเราจะเห็นว่าโซฟีเนี่ยดูต้นทางนะครับแล้วก็โนเรอาเนี่ยทำการล้วงข้อมูลพยายามที่จะล้วงข้อมูลต่างๆของกันดั้มฟาแร็กและดูเหมือนว่าโนเรอาจะสามารถบังคับฟาแร็กได้ด้วยนิกะนะครับพยายามที่จะเปิดโปง2ตัวละครตัวนี้นะฮะผมว่าเขาเป็นผู้ก่อการร้ายนะเพื่อที่จะเป็นการปกป้องเพื่อนๆในหอโลกนะแม้ว่าจะต้องแลกด้วยตัวเองก็ตามคือจะแฉตัวเองก่อนนะฮะแล้วก็พอแฉตัวเองเนี่ยก็ค่อยไปแฉเจ้าชายอีกที ทางโซฟีและโนเรอาก็ยอมไม่ได้นะฮะแล้วก็ซูเลต้าเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยในส่วนของนิกะเอาไว้เป็นการขี่สกูตเตอร์มาช่วยนิกะแบบที่นิกะขี่สกูตเตอร์ไปช่วยซูเลต้าใน episode 1ปิดท้ายด้วยซูเลต้าทำสิ่งที่การ์ตูนโชเนนเนี่ยมักจะทำกันก็คือทำเรื่องที่มันดูไร้สาระนะฮะในสายตาของตัวร้ายนั่นก็คือการท้าดวลนะฮะ ท้าดวลเนี่ยมันเป็นกฎเด็กๆของภายในโรงเรียนอยู่แล้วซึ่งการที่ซูเลต้าไปท้าดวลกับตัวละครที่เป็นผู้ก่อการร้ายอย่างโซฟีและโนเรอามันเป็นเรื่องที่น่าขำมากๆในสายตาพวกนางแต่ว่าก็ตกลงครับฉะนั้นเนี่ยตอนหน้าเนี่ยเราจะได้เห็นในส่วนของโซฟีหรือไม่ก็โนเรอานะฮะทำการดวลกับซูเลต้าแน่ๆนอกจากนี้นะฮะในส่วนของงานกิจกรรมเนี่ยมันยังมีกิจกรรมหนึ่งนะฮะเป็นประเพณีนะฮะเป็นการต่อสู้แบบ Battle Royale นะฮะของนักเรียนโดยที่โฮลเดอร์จะต้องลงด้วยฉะนั้นเนี่ยการต่อสู้ในตอนหน้า episode ที่ 14 หรือซีซั่น2 episode ที่ 2 จะเดือดแค่ไหนก็อย่าลืมมาติดตามกันในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับ End Credit เนี่ยเราก็จะเห็นว่าคุณแม่นะก็ถูกกักตัวอยู่กับมิโอริเน่เหมือนกันและดูเหมือนว่ามิโอริเน่เนี่ยก็อยากจะกลับมาขอโทษนะฮะอยากจะกลับมาขอคืนดีกับซูเลต้าและคุณแม่ก็ได้เสนอโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Quiet Zero นะเป็นโปรเจกต์ที่มีการพูดถึงใน episode ที่ผ่านมาบอกว่าอยากให้นะฮะมิโอริเน่เนี่ยช่วยสานต่อซึ่งโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เดริงสร้างขึ้นมาเพื่อต้องการที่จะหยุดสงครามเอาละสิฮะท่านผู้ชมเดลลิงเนี่ยตัวละครที่เหมือนคิงแต่เขามีแผนการที่ต้องการจะหยุดยั้งสงครามแสดงว่าตัวละครตัวนี้อาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าคุณแม่เนี่ยจะพูดเรื่องจริงทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ฉะนั้นก็อย่าลืมมาติดตามต่อใน Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury นะครับ